สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ken Spark ช่องเล็กๆที่เล่าเรื่องราวของชีวิตจริงความอดทนศักดิ์ศรีและความจริงที่ถูกซ่อนไว้ใต้ความเงียบเรื่องราววันนี้เป็นเรื่องที่เข้มข้นสะเทือนใจและสะท้อนด้านมืดของอำนาจเรื่องของรอยช้ำบนหน้าพลทหารคนหนึ่งกับความลับที่เขาปิดบังไว้จนสุดท้ายมันนำไปสู่การล้างบางทั้งกองร้อยเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของคนคนเดียวแต่คือเรื่องของความอยุติธรรมที่สะสมจนระเบิดออกมาอย่างไม่มีใครหยุดได้ พลทหารที่เป็นชายหนุ่มอายุ ยี่สิบ ต้นๆจากครอบครัวธรรมดาในต่างจังหวัดเขาไม่ใช่คนพูดเก่งไม่ใช่คนโดดเด่นรูปร่างสูงผอมใบหน้าซื่อๆที่ดูแล้วไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไรชีวิตก่อนเข้ากรมทหารของเขาคือการช่วยพ่อแม่ทำงานรับจ้างทั่วไปหาเงินส่งน้องเรียนไม่มีความฝันยิ่งใหญ่แค่หวังว่าวันหนึ่งจะมีชีวิตที่มั่นคงกว่านี้ เมื่อถึงเวลาเกณฑ์ทหารนทีไม่หลบไม่หนีเขาเข้ามาตามหน้าที่และถูกส่งไปประจำการในกองร้อยแห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องวินัยเข้มงวดแต่ภายนอกดูเป็นระเบียบสวยงาม และได้รับคำชมจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงเสมอไม่มีใครรู้ว่าภายใต้ภาพลักษณ์นั้นซ่อนอะไรไว้บ้าง ตั้งแต่วันแรกนทีสัมผัสได้ถึงบรรยากาศแปลกๆรุ่นพี่บางคนมองเขาด้วยสายตาไม่เป็นมิตรคำสั่งบางอย่างดูเกิน จำเป็นการลงโทษบางครั้งรุนแรงเกินกว่าเหตุแต่เขาเลือกจะเงียบเพราะถูกสอนมาว่าทหารต้องอดทนต้องเชื่อฟังและห้ามตั้งคำถาม ไม่นานรอยช้ำเริ่มปรากฏบนใบหน้าของนทีฟกช้ำที่โหนกแก้มแผลแตกที่มุมปาก และรอยเขียวคล้ำตามลำตัวเพื่อนทหารบางคนถามด้วยความเป็นห่วงแต่นทีตอบเพียงว่าเขาซุ่มซ่ามล้มเองหรือโดนฝึกหนักไม่มีใครสงสัยมากเพราะในค่ายทหารแผลคือเรื่องปกติ แต่ความจริงนั้นโหดร้ายกว่าที่ใครคิดนทีถูกเลือก ให้เป็นเป้าเขาไม่รู้ว่าเพราะอะไรอาจเพราะเขาไม่ประจบไม่สอพลหรืออาจเพราะเขาดูอ่อนแอเกินไปรุ่นพี่บางคนใช้เขาเป็นที่ระบายอารมณ์บังคับให้ทำงานหนักตอนกลางคืนเรียกไปซ้อมส่วนตัวในที่ลับและทุกครั้งก็จบลงด้วยรอยช้ำใหม่ นทีไม่เคยร้องเรียนไม่เคยแจ้งใครเขากลัวกลัวว่าจะโดนหนักกว่าเดิมกลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อและกลัวว่าครอบครัวจะเดือดร้อนเขาเลือกจะเก็บทุกอย่างไว้ในใจเหมือนเก็บระเบิดเวลาที่พร้อมจะระเบิดเมื่อไรก็ได้ คืนหนึ่งขณะนทีกำลังทำเวรยามเขาได้ยินเสียงทะเลาะดังมาจากโกดังด้านหลังค่ายเสียงนั้นไม่ใช่เสียงซ้อมธรรมดาแต่เป็นเสียงร้องขอชีวิตเสียงนั้น ทำให้เขาชะงักและเมื่อเขาแอบเข้าไปดูสิ่งที่เขาเห็นทำให้โลกทั้งใบของเขาพังทลาย เขาเห็นพลทหารใหม่อีกคนถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมโดยกลุ่มรุ่นพี่และนายสิบการกระทำไม่ได้อยู่ในกรอบของการฝึกอีกต่อไปแต่มันคือการทรมานนทีตัวสั่นเขาอยากเข้าไปช่วยแต่รู้ดีว่า ถ้าเขาโผล่ไปตอนนั้นเขาอาจเป็นรายต่อไปหรืออาจแย่กว่านั้น หลังจากคืนนั้นนทีเปลี่ยนไปเขานอนไม่หลับภาพในหัวไม่ยอมเลือนเขาเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่เขาเผชิญไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่เป็นระบบที่เน่าเสียและถ้าไม่มีใครพูดมันจะไม่มีวันหยุด รอยช้ำบนหน้าของเขาเริ่มชัดเจนขึ้นผู้บังคับบัญชาระดับกองร้อยเริ่มสังเกตเห็นแต่คำถามที่ได้รับกลับถูกตอบแทนด้วยคำอธิบายกำกวม และเรื่องราวก็ถูกกลบอย่างเงียบๆเหมือนเคย สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือนทีเริ่มเก็บหลักฐานเขาไม่ได้วางแผนใหญ่โตเขาแค่ใช้โทรศัพท์เครื่องเก่าที่พกติดตัวแอบบันทึกเสียงแอบถ่ายภาพรอยแผลและจดจำวันที่เวลาและชื่อคนที่เกี่ยวข้องเขาไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรแต่เขารู้ว่าความจริงต้องถูกเก็บไว้ เหตุการณ์ถึงจุดแตกหักเมื่อพลทหารใหม่คนนั้น ที่นาทีเคยเห็นถูกทำร้ายเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำรายงานระบุว่าเป็นอุบัติเหตุ จากการฝึกแต่ในหมู่ทหารทุกคนรู้ว่ามันไม่ใช่นาทีรู้สึกเหมือนถูกบีบหัวใจเขารู้ว่า ถ้าเขายังเงียบเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของความผิดนั้นไปตลอดชีวิต ในวันตรวจเยี่ยมของคณะกรรมการจากส่วนกลางนาทีตัดสินใจทำในสิ่งที่เขากลัวที่สุด เขาก้าวออกมาข้างหน้าด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยช้ำและสายตาที่ไม่ยอมหลบเขายื่นหลักฐานทั้งหมด ให้กับผู้ตรวจพร้อมเล่าเรื่องทุกอย่างที่เขาเห็นที่เขาโดนและที่เขาปิดบังไว้ ช่วงเวลานั้นทั้งลานฝึกเงียบสนิทไม่มีใครพูดไม่มีใครหัวเราะเหล่าผู้บังคับบัญชาที่เคยมั่นใจหน้าซีดเผือดทันทีเมื่อหลักฐานถูกเปิดเผยเสียงบันทึกเสียงร้องขอชีวิตและภาพถ่ายทำให้ไม่มีใครปฏิเสธได้อีก การสอบสวนเริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังสิ่งที่ถูกเปิดเผยไม่ได้หยุดแค่การทำร้ายร่างกายแต่ลามไปถึงการใช้อำนาจในทางที่ผิดการทุจริตและการปิดบังความจริงมายาวนานกองร้อยที่เคยถูกยกย่องถูกตรวจสอบทุกซอกทุกมุม ผลลัพธ์คือการล้างบางผู้ที่เกี่ยวข้องถูกปลดถูกดำเนินคดีและถูกลงโทษตามกฎหมายอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนข่าวแพร่กระจายไปทั่วประเทศสังคมเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่เคยถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติ นาทีถูกย้ายออกจากกองร้อยนั้นเขาไม่ได้รับคำชมยิ่งใหญ่ไม่ได้อยากเป็นฮีโร่สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือความยุติธรรมให้กับเพื่อนทหารที่ไม่มีโอกาสพูดอีกแล้วรอยช้ำบนหน้าของเขาค่อยๆจางลงตามกาลเวลาแต่รอยแผลในใจยังคงอยู่ หลายเดือนต่อมานาทีได้กลับบ้านไปกอดพ่อแม่และเล่าเพียงว่าทุกอย่างจบแล้วเขาไม่เล่ารายละเอียดไม่ต้องการให้ครอบครัวแบกรับความเจ็บปวดแทนเขาเขาเลือกจะเริ่มต้นใหม่เงียบๆแต่เข้มแข็งกว่าที่เคย เรื่องราวของนาทีสอนให้เรารู้ว่าความเงียบอาจปกป้องเราได้ชั่วคราวแต่ความจริงเท่านั้น ที่จะหยุดความอยุติธรรมได้อย่างแท้จริงบางครั้งคนธรรมดาที่เต็มไปด้วยรอยแผลอาจเป็นคนเดียวที่กล้ายืนขึ้นเพื่อเปลี่ยนทั้งระบบ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังเรื่องราวจากช่อง Kindness Spark จนจบหากคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้มีคุณค่าหรือทำให้คุณตระหนักถึงความกล้าหาญของคนตัวเล็กๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาเล่าให้คุณฟังต่อไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ